That looks yummy.
Looks so good เลย
Ah.
เร็ว สวัสดีค่ะก่อนแล้ว แม่ประเดี๋ยว สวัสดีค่ะ เขียน เขียนเป็นภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ ยกมือไหว้ด้วยค่ะ ยกมือไหว้ค่ะ ยกมือไหว้สวยๆก่อนเร็ว ยกมือไหว้สวยๆก่อน
คือคอ
ทำอะไรคะ
ปาจุกะ
วาดรูปอะไรคะ
แม่
รูปอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย โปเกมอน
Pokemon. This one go go bye bye. Mm-hmm. Mm-hmm. Bacon อร่อยค่ะ Now it smells like sweet bananas.
ไปไหนบอกก่อนเร็ว
Su, su,
ไปไหน
she,
ซูชิ ไปกินซูชิค่ะ
C, C,
ไปกินซูชิค่ะ
Pokemon.
น้องอำพูดบอกว่าไปกินซูชิค่ะ
Bing the
สวัสดีค่ะทุกคน
plane.
ตอนกำลังออกไปกินข้าวกันนะคะ เป็นเวลาห้าโมงนะคะ วันนี้นะคะน้องสมใจก็แวบมาจากเมื่อเช้านี้ ถ่ายได้นิดเดียวนะคะ แล้วก็ แม่ก็ทำอย่างอื่นนะคะ แล้วก็มาถ่ายอีกทีนี้ห้าโมงเย็นเลย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ
If you're wondering what's inside here,
กินข้าวกับน้องสมใจค่ะก่อนเข้าไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ
like a rainbow again.
Sunset พระอาทิตย์ตกดินสวยไหม สวยปะ
So it's like a rainbow.
สวยเหมือนสีรุ้งเหรอ ดูทำหน้า เนี่ยอ้าวไม่เล่นน้ำลายสิ
Sushi, uh, it says sushi sign.
Mm, That's the sushi place right there is where we went the last two times.
We're going to.
What's the name?
I don't remember.
Umi?
Wait, Dad.
Hmm.
Why is it orange around the time? See?
This because I am taking a video.
Ah.
You eat the entire taco.
Why can't I just take one bite?
No.
But why can't I don't want to get taco?
It's good.
เอาเอาหน้ากากมาให้อามีกันแล้ว
Mama, can I have your um lemon? There.
อ่ะนั่งค่ะ
There.
But this one's good too. I've had this one before. I don't think I've had these other two.
You eat three and mommy.
Mm. That's good.
After this, are we going home? Mama, can you sit next to me? I want to use somebody sit next to me. Yay!
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ
Yay, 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 yay!
ไปไหนต่อ
Dun, dun,
ไปไหนต่อ Where are we going?
um, home.
กลับบ้านแล้วเหรอ
Yeah, right? Aren't we?
กลับบ้านเหรอ
Mm-hmm.
ไม่
Are, are we going home, Mom?
อือฮึ
We are?
ไม่ไปกินขนมเหรอ
Yeah, I do.
ขน มอะไร
But can
ยังไม่กลับบ้านนะคะ เราแวะตลอดเลยนะคะ แวะไปซื้อขนมปังก่อนนะคะ
Chocolate. Grabbing two because no one and me. I want to try this, Mama.
Daddy's here.
Made it.
Daddy ไปจอดรถแล้วก็มา
Daddy, I'm trying this.
Ooh, I might have to try that too.
Babe.
Ooh, too many.
I love the hot dog.
That's spicy one.
Oh.
อืม
Why is this fine?
โอ้ jalapeno babe.
Oh, it's okay. A lot.
Okay, come on. Somebody pick it up.
Um, that's okay. Let's say no.
Cake looks so good. Look at that cake.
Just say no, Mom.
Say no.
Just say no.
Daddy บอก say no. Look at that cake.
Yeah, now I really want the cake, Dad.
<laughs> Daddy say no. <laughs> No.
That looks good.
อยู่นี่
Oh, that looks yummy.
Oh, looks so good. โอ้เค้กน่ากินมากค่ะ ก็ยืนรอเครื่องดื่ม รอรอเครื่องดื่มค่ะ รอ hot chocolate ค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ
Chocolate ค่ะ
ได้มาแล้ว ช็อกโกแลตร้อนนะคะ ได้มาแล้วนะคะ อ่า ทีนี้กลับบ้านของจริงแล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม Somjai Family นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
บาย
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย